สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยจ้า วันนี้ก็มาอยู่กับเกมเดิมนะคะ V เอ่อ V V ไม่ใช่ V Way of the กิเลนนะคะ วันนี้ทุนก็คือแค่ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท เข้ามาถึงคือสูตรก็ลองวีดวัดเลยนะ เราก็เลยต้องรีบเทอร์โบไปเลย หนึ่งพัน รอบ มาดูกันว่ารอบนี้นะคะ ทุนแบบคนหาเช้ากินค่ำอย่างเราเนี่ยมันจะแตกแบบรอบที่แล้วหรือเปล่านะจ๊ะ สูตรตัวนี้ใครอยากได้นะคะ ก็ลิงก์ก็จะอยู่ใต้เออคอมเมนต์นะ เอ้ย อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้คอมเมนต์อะไรของแกเนี่ย เออทุกคนมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้อัดตอนกลางวันนะคะรถก็จะเยอะนิดนึง คือบอกทุกคลิปนะคะ บ้านอยู่ติดถนน อ่ะ กรีดร้องอย่าเลย คลิปนี้ขอกำไรหลักพันพอเด้อ <coughs> เอ้ยตื่นมายังไม่ได้กินน้ำสักหยดเลย เสียงก็จะแหบแห้งนิดนึงนะ ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้กินน้ำสักหน่อย <laughs> โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอาสูตรก็ร้องอีกแล้วนะจ๊ะ free spin ก็ไม่มาสักทีเลย อืม ตอนนี้หมุนไปจะสามสิบรอบละ ใครอะไม่อยากให้น้องรีวิวเกมอื่นบ้างหรอ ดูสิบล้อผ่านไปแล้วทุกคน แวว เป็นไง <laughs> โอ้โห คือตอนนี้แถวบ้านตัดอ้อยนะคะทุกคน น้องเป็นสาวบ้านนา ไม่ใช่สาวขอนแก่นสาวบ้านนา คลิปจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยทุกคน คือแบบ ร้องแต่เพลงชาวบ้านเขา ร้องเพลงตัวเองบ้างก็ได้นะ มีเพลงอะไรให้ร้องมั่ง สูตรเงียบไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะขอมารีวิวเป็น E Lucky Neko นะคะ E อะไร พูดไม่พอเลย จะรีวิวเป็นเกม Lucky Neko นะคะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอหน้าก็ฝากติดตามกันด้วย เอ้ย ทุกคนจะเข้ามาดูคลิปดิฉันเยอะๆได้ไหมอ่ะ คือแบบแตกไปคลิปเดียวเองอ่ะ พันวิว โอ้โห สิบจ้า คิวมา มา อะไรดี ไม่มีแล้วอ่ะ อืม ดูดูดู ทุกคน สิบล้อผ่านอีกแล้ว เมียว <laughs> คืออัดคลิปนี่โฟกัสแต่เสียงสิบล้อนะคะ ทุกคนไม่ได้โฟกัสเกมอะไรเลย โอ้ยเหลือร้อยกว่าบาทแล้ว bet สิบบาทนะคะทุกคน เออ ไม่ได้บอก คือทุนน้อยแต่ bet หนักเพราะมันใจว่าถูกกับเข้าแน่นอนใช่ไหมได้ไปอีก โอ้ย free spin เงียบจัด จะเข้าให้ไหม มันต้องเข้าดิทุกคน เออ เราใช้อะไร สูตรจาวิสนะคะ เวอร์ชั่นล่าสุดนะจ๊ะทุกคนแม่นยำมากกว่า หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน คือสูตรตัวนี้มันดีตรงไหนรู้ปะ ใครที่แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าจะเล่นได้หรือหรือเปล่าอ่ะ ก็คือเอาสูตรตัวนี้ไปเล่นได้นะทุกคน มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราเหมือนถ้าเราเล่นเองอ่ะ เราจะมีความมั่นใจแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ แต่ถ้าเราเอาสูตรไปช่วยเล่นอ่ะ เราจะมีความมั่นใจประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาสูตรร้องแบบนี้ โอ้โห เป็นไงอ่ะทุกคน free spin มาแล้ว ฉันคิดว่ามันคงดีพอตอนนี้เหลือ แปดสิบห้า บาทสุดท้าย แต่มันเข้าแน่นอนทุกคน ถ้าใช้สูตรตัวเนี้ย ยังไงก็เข้า อืม มาดูกันนะคะว่าจะแตกไปเท่าไหร่ คือรำคาญเสียงรถมากเลยนะ อืม ถ้ามีตังค์นะ ถ้าแตกซอยเยอะๆเดี๋ยวจะไปสร้างบ้านอยู่ในทุ่งนา ไม่ต้องมีเสียงแบบรถรบกวนนะทุกคน เออ งงมากอะ ทำไมอะเวลาอัดคลิปทำไมต้องผ่าน หรือว่าเราไปอัดคลิปตอนมันจะผ่านวะทุกคน เราควรโทษใคร ตอนนี้ได้ร้อยห้าสิบสี่บาทแล้ว อย่าเกลือนะ ไม่เกลือหรอกเนาะ เราใช้สูตรจาวิทก็บอกอยู่ว่าเราใช้สูตรจาวิท ตอนนี้ลำคอฉันจะไม่ไหวแล้วจ้ะ อยากกินน้ำสักหยด อ้าว ค้างไปเลย โอ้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  มาแล้ว ค้างนะทุกคน พอสูตร พอแบบ พอสูตรมันออกมันจะแบบแหลกๆนิดนึง ปกติของมันแหละทุกคน แต่สูตรอันนี้คือเล่นในจอเดียวนะ ไม่ได้แบ่งโหมด แบ่งหน้าจออะไรทั้งสิ้นนะทุกคน อีกสี่รอบ เพิ่งได้มาสองร้อยเก้าสิบห้าบาท ทุกคนว่าเราจะรอดไหม สามรอบ อือหือ มาฟุกตานี้นี่แหละ เหมาะเขาให้ สามร้อยเก้าสิบ จบข่าว ละดีโดดีดงละมาเต้นบ่ต้องมาลองท้อลองทอง โอเค คูณสิบห้าแล้วคือคุณมึงจะเยอะไปไหน แต่มึงคือไม่เคยเข้าให้กูเลย เอาร้องอีกแล้ว เออ มันต้องแบบนี้ เหมาะเข้าให้สองร้อยยี่สิบห้าบาท อ่ะเฮ้ยเด้อดีดงละมาเต้นบ่ต้อง รอบสุดท้ายนะทุกคน อ้า โอเค ได้อยู่ เหมาะเข้าให้สองร้อยสี่บาท หุย เมียเข้าให้ เออ มา มา มีวายเว้ย อาจารย์ มาได้ตาสุดท้ายนี่แหละทุกคน อืม คันจมูกว่ะ เออ มาได้ตาสุดท้ายนี่แหละ อือหือ ก็โยกไปดีค่ะ ก็โยกไปเลยสิคะ มาได้ตาสุดท้ายอะค่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทนะ จบแล้วฟรีเกมของเราเราได้มา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าบาท ประมือ เป็นไงทุกคนเรากำไรนะจ๊ะ เป็นไงทุน ทุนสี่ร้อยใช่ป่ะ ตอนนี้คือกำไร อืม พัน พันสามนะทุกคน คลิปนี้ก็บายบายอีกแล้ว ใครอยากได้สูตรลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากรำคาญเสียงรถไปแล้ว